สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2564 เวลา 8:38 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณห้องประชุมวังสะปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 1/2564 วาระการประชุมเป็นการติดตามและพิจารณาความก้าวหน้าของโครงการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงพิจารณาแผนการดำเนินงานในปี 2564 รวม 12 โครงการได้แก่โครงการความร่วมมือไทยสิงคโปร์เรื่องนาฬิกาอะตอมเพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือไทยแคทรินและคิดตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือไทย GS Fair ตามพระราชดำริโครงการไทยเดซี่เพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริโครงการความสัมพันธ์ไทยเซิร์นตามพระราชดำริ โครงการความร่วมมือกับสภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีนเพื่อพัฒนากำลังคนและการวิจัยพัฒนาตามพระราชดำริโครงการการคัดเลือกผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและการประชุม Global Young Scientist Summit ณสาธารณรัฐสิงคโปร์โครงการคัดเลือกนักศึกษาทุนพระราชทานไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ โครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริ โครงการภาคีวิศวกรรมชีวการแพทย์ โครงการวิจัยพหุสัมพันธ์คนกับไก่ระยะที่ 2 และโครงการความร่วมมือกับจูลิชตามพระราชดำริ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ เป็นมูลนิธิที่นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาประเทศและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ปัจจุบันมีรูปแบบการดำเนินงาน 3 ด้านได้แก่ ด้านการพัฒนากำลังคน ด้านการวิจัย และด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต การประชุมครั้งนี้จะเน้นการดำเนินงานด้านการพัฒนากำลังคน และการวิจัยเป็นหลัก ซึ่งรอบปีที่ผ่านมามูลนิธิร่วมกับหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์ สถาบันวิจัยชั้นนำของโลก เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ไทยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมปฏิบัติการวิจัย สำหรับภาพรวมของการดำเนินงานทั้ง 12 โครงการจนถึงปี 2563 มีพันธมิตรที่ร่วมดำเนินโครงการในประเทศไทยประมาณ 40 หน่วยงาน และในต่างประเทศอีกอย่างน้อย 8 ประเทศมากกว่า 30 โครงการ มีผู้ได้รับการพัฒนาและได้รับประโยชน์แล้วมากกว่า 2,000 คน องคมนตรีมอบรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปี และรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินประจำปี 2564 ที่หอประชุมกองทัพอากาศอาคารทองใหญ่พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานพิธีมอบรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปี และรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินประจำปี 2564 ในโครงการ 1 ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน โดยองคมนตรีได้ปาฐกถาพิเศษหัวข้อแสงทองที่ทอสู่ผืนดิน บอกเล่าพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพระราชทานกำเนิดโครงการพระดาบสเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาให้สามารถประกอบสัมมาอาชีวะสร้างตนเองช่วยเหลือครอบครัวสังคมและประเทศชาติ จากนั้นองคมนตรีมอบรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีจำนวน 90 คน และรางวัลความดีตอบแทนคุณแผ่นดินแก่องค์กรจำนวน 43 องค์กร และบุคคลจำนวน 47 คน โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทยและองค์กรเครือข่ายจัดงานขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนยกย่องและให้กำลังใจผู้ประกอบคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆทั้งสร้างแรงจูงใจแรงบันดาลใจในการร่วมกันตอบแทนคุณแผ่นดิน องคมนตรีติดตามโครงการสร้างแกนนำนักศึกษาราชภัฏวิศวกรสังคมแม่ไก่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลาง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีรับฟังสรุปการอบรมเชิงปฏิบัติการในโครงการสร้างแกนนำนักศึกษาราชภัฏวิศวกรสังคมแม่ไก่มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลางณมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะการเป็นวิศวกรสังคม 4 ประการได้แก่ทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลเห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทายทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นปราศจากข้อขัดแย้งและทักษะการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมเพื่อเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงสู่ชุมชนท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลางเข้าร่วมโครงการทั้ง 7 มหาวิทยาลัยอบรมตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 5 มีนาคม 2564 เป็นเวลา 3 วันจำนวน 213 คนเพื่อฝึกใช้เครื่องมือพัฒนาตนเองและชุมชนรวมทั้งลงพื้นที่ฝึกประสบการณ์จริงเพื่อเน้นย้ำพลังของเครื่องมือวิศวกรสังคมที่ใช้ได้จริง ทั้งนี้เพื่อให้แกนนำวิศวกรสังคมเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านการบ่มเพาะสามารถนำความรู้และทักษะการเป็นวิศวกรสังคม 4 ประการไปดำเนินโครงการหรือกิจกรรมพัฒนาท้องถิ่นที่สามารถแก้ไขปัญหาชุมชนท้องถิ่นและร่วมเป็นผู้ช่วยวิทยากรกระบวนการกลุ่มในการต่อยอดขยายผลสร้างเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงรุ่นถัดไปเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของราชภัฏวิศวกรสังคมคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบเครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น PM 2.5 ระบบสนามแม่เหล็กและปล่อยประจุไฟฟ้าไอออนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบเครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น PM 2.5 ระบบสนามแม่เหล็กและปล่อยประจุไฟฟ้าไอออนโดยมหาวิทยาลัยมอบให้แก่มูลนิธิเพื่อนำไปใช้บรรเทาปัญหามลพิษทางอากาศในเขตพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบปัญหาฝุ่นละออง เป็นผลงานวิจัยและนวัตกรรมจากทีมวิจัยอาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งมหาวิทยาลัยสนับสนุนให้คณาจารย์และนักศึกษาคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดลดต้นทุนใช้วัตถุดิบภายในประเทศ โดยร่วมกับโรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยในการออกแบบโครงสร้างติดตั้งและบำรุงรักษา เครื่องฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น PM 2.5 นี้ตัวเครื่องมีความสูงประมาณ 4 เมตรฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมยาวด้านละ 2 เมตรประกอบด้วยโมดูลชุดฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น PM 2.5 จำนวน 3 โมดูลขนาดพื้นที่หวังผลประมาณ 15 เมตรรอบตัวเครื่องหรือเท่ากับปริมาณอากาศประมาณ 600 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีค่าไฟฟ้าเฉลี่ยชั่วโมงละ 2.50 บาท อากาศจะถูกดูดทางด้านบนของตัวเครื่องผ่านเข้าชุดฟอกอากาศและกำจัดฝุ่น PM 2.5 ทำให้ได้อากาศบริสุทธิ์ซึ่งจะไหลออกด้านล่างของตัวเครื่องคล้ายเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ในระบบปิดแต่ขณะ สามารถใช้ในระบบเปิดได้อย่างมีประสิทธิภาพคำนึงถึงการนำไปใช้งานได้จริงประหยัดพลังงานมีค่าใช้จ่ายถูกสามารถขยายขนาดการใช้งานได้ตามขนาดพื้นที่ ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยเชิญจากการดอกไม้พระราชทานแก่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ป่วยจากโรคโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษดาบุญราชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยเชิญจากการดอกไม้พระราชทานแก่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งพักรักษาอาการป่วยจากโรคโควิด -19 ณ ตึกมหิดลวรานุสรณ์ชั้น 2 ห้อง 1 โรงพยาบาลศิริราชยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ภริยาและบุตรสาวเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครมีอาการดีขึ้นมากปลอดเชื้อโควิด -19 และเอาสายออกซิเจนออกแล้ว
แล้วก็ยังต้อง
เออหน้าสดใสฮะ
พักฟื้น ออกกำลังเพื่อหัดเดิน
เหรอ
แล้วก็
เออเออเออ
ฟื้นฟูปอด
เหรอ
คาดว่าคง ประมาณไม่ต่ำกว่า คณะแพทย์บอกนะ
เหรอ
บอกคงอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ
แล้วเจ็บอะไรไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอะไรเลยฮะ
คงอยู่ประมาณอีก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นะโอเคโอเค
แล้วก็จะไป work from home ที่
ที่บ้าน
สมุทรสาคร
ทั้งนี้แพทย์ตรวจพบว่านายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีติดเชื้อโควิด -19 เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2563 โดยได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครและได้ส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในเวลาต่อมา สำนักพระราชวังเปิดให้เข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป สำนักพระราชวังขอแจ้งเปิดการเข้าชมพระราชฐานณสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 2564 เป็นต้นไปได้แก่พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ส่วนพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินเปิดให้เข้าชมวันที่ 22 มีนาคม 2564 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณพรวดีและคุณวราวิทย์ผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณชินดนัยค่ะ
มีเหตุ